สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูตุ่มอีกแล้วนะคะ กับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรายังคงอยู่ในเรื่องของหลักฐานกับการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์อยู่นะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมค่ะ กิจกรรมที่สาม คำตอบที่น่าเชื่อถือเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนทำกิจกรรมนะคะ เปิดแบบฝึกหัดหน้า สามสิบ เลยค่ะ มาดูจุดประสงค์ของกิจกรรมก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ผ่านการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เพื่อหาหลักฐานมายืนยันคำตอบให้มีความน่าเชื่อถือนั่นเองค่ะ เด็กๆเขียนจุดประสงค์การเรียนรู้ลงในหน้า สามสิบ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูกันว่า สิ่งที่เราจะทำในกิจกรรมนี้ต้องทำอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกก็คือต้องอ่านนิทานค่ะ เรื่องหอยทากเต่าและหมูป่านะคะ ข้อสองก็คืออภิปรายว่าตัวละครในนิทานเนี่ยสงสัยเรื่องอะไรนะคะ ข้อสามก็คือวิเคราะห์ข้อมูลของนิทานที่อ่านค่ะ ข้อสี่อภิปรายและเปรียบเทียบคำตอบกับผู้อื่นค่ะ แล้วก็อย่าลืมลงความเห็นว่าคำตอบใดน่าเชื่อถือพร้อมให้เหตุผลประกอบด้วยค่ะ มาดูกันว่ากิจกรรมนี้เรามีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างนะคะ ข้อหนึ่งก็จะให้อ่านนิทานใช่ไหมคะ เรื่องหอยทากเต่าและหมูป่า ข้อสองเมื่ออ่านจบร่วมกันอภิปรายค่ะ เกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน แล้วระบุว่าตัวละครในนิทานเนี่ยสงสัยเกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วก็บันทึกผล ข้อสามวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะและการเคลื่อนที่ เส้นทางที่ใช้ เวลาที่ใช้ หรือข้อมูลอื่นๆของสัตว์ทั้งสามชนิดนะคะ เพื่อตอบคำถามที่ตัวละครในนิทานสงสัย จากนั้นก็บันทึกผลนะคะ ข้อสี่ร่วมกันอภิปรายแล้วก็เปรียบเทียบคำตอบกับเพื่อน จากนั้นลงความเห็นว่าคำตอบของเพื่อนคนใดมีความน่าเชื่อถือ พร้อมให้เหตุผลประกอบแล้วบันทึกผลค่ะ นี่เป็นนิทานที่นักเรียนต้องอ่านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านนิทานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ นิทานเรื่องหอยทากเต่าและหมูป่า หอยทากเต่าและหมูป่าอาศัยอยู่ร่วมกันในป่าแห่งหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่ง สัตว์ทั้งสามเกิดข้อสงสัยว่า ใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากัน จึงจัดประลองวิ่งแข่ง โดยมีสัตว์ต่างๆเป็นกรรมการ การแข่งขันเริ่มขึ้นที่ริมแม่น้ำและสิ้นสุดที่ต้นไทรใหญ่กลางป่า เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นในตอนเช้า สัตว์ทั้งสามออกวิ่งพร้อมกัน หอยทากไม่มีขา จึงค่อยๆเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆ เต่าและหมูป่ามีขาสี่ขา แต่เต่ามีขาสั้นกว่าหมูป่า จึงค่อยๆคลานไป หมูป่ามีขายาวกว่าเต่า ทำให้วิ่งได้รวดเร็ว แต่เมื่อวิ่งไปได้ระยะหนึ่ง หมูป่ารู้สึกเหนื่อย จึงแวะพักใต้ต้นไม้ แล้วเผลอหลับไป ในขณะที่หมูป่าหลับ หอยทากและเต่าก็เดินทางต่อไป หอยทากและเต่าใช้เส้นทางต่างกัน เต่าค่อยๆลัดเลาะไปตามริมแม่น้ำ ส่วนหอยทากเคลื่อนที่ตรงเข้าป่าไปเช่นเดียวกับหมูป่า ขณะที่หอยทากค่อยๆเข้าใกล้เส้นชัย ทันใดนั้นหมูป่าก็สะดุ้งตื่นและรีบเร่งฝีเท้าไปยังจุดหมายก่อนพลบค่ำ สัตว์ทั้งสามก็เข้าสู่เส้นชัย โดยหมูป่าใช้เวลา แปด ชั่วโมง หอยทากใช้เวลา ห้า ชั่วโมง และเต่าใช้เวลา เจ็ด ชั่วโมง เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้อ่านนิทานไปพร้อมๆกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาอภิปรายร่วมกันนะคะ จากนั้นนักเรียนบันทึกผลนะคะ ลงในหน้า สามสิบ นะคะ บันทึกการทำกิจกรรมเลย คำถามที่ตัวละครในนิทานสงสัยคืออะไร มาดูกันนะคะ คำถามที่ตัวละครสงสัยคืออะไรนะคะ คำตอบคืออะไรคะ เด็กๆตอบได้หรือยัง อ่าดูซิตรงกับคุณครูไหมคะ อ่าสงสัยว่าระหว่างหอยทากเต่าและหมูป่าใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากันใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆตอบคำถามเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะนำนิทานที่อ่านนั่นนะคะมาวิเคราะห์กันนะคะ ข้อมูลของการอ่านมาวิเคราะห์ลงตารางนะคะ โดยข้อมูลที่วิเคราะห์นะคะเป็นข้อมูลของสัตว์ทั้งสามชนิดเลย หอยทากเต่าและหมูป่า ในเรื่องของลักษณะการเคลื่อนที่ เส้นทางที่ใช้ในการเคลื่อนที่หรือเดินนะคะ แล้วก็เวลาที่ใช้ในการเดินนะคะ และอื่นๆถ้ามีนะคะอ่ะมาดูกันเลย เด็กๆตอบได้ไหมคะว่า หอยทากมีข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ยังไง เส้นทางที่ใช้เดินทางไหนคะ เวลาที่ใช้ใช้ไปเท่าไหร่ อ่ะมาดูกันเลย อ่านะคะ หอยทากไม่มีขาค่ะ เคลื่อนที่ช้าๆนะคะ ตรงไปในป่านะคะ แล้วก็ใช้เวลาทั้งหมด ห้า ชั่วโมง แล้วเต่าอะคะ ลักษณะการเคลื่อนที่เป็นยังไง เส้นทางที่เต่าใช้เดินล่ะ แล้วเวลานะคะ อ่า ขาสั้นค่ะเต่า เต่าจะขาสั้นนะคะ แล้วก็คลานไปอย่างช้าๆนะคะ เส้นทางที่เต่าใช้จะลัดเลาะไปตามริมแม่น้ำนะคะ เวลาที่ใช้ทั้งหมด เจ็ด ชั่วโมงค่ะ แล้วหมูป่าล่ะคะ ลักษณะการเคลื่อนที่ค่ะ อ่า เส้นทางล่ะคะ เวลาที่ใช้ทั้งหมดล่ะคะ อ่า มาดูเลย หมูป่าขายาววิ่งเร็วค่ะ เส้นทางที่ใช้ในการวิ่งหรือเดินเข้าไปในตรงไปในป่าเลยค่ะ เวลานะคะ ในการเดินวิ่งทั้งหมด แปด ชั่วโมงนะคะ เอ แล้วอย่างเงี้ย ตัวละครไหนอะที่คิดว่า วิ่งไวที่สุด อ่า นักเรียนแสดงความคิดเห็นของตัวเองโดยหาคำตอบจากข้อมูลที่เราวิเคราะห์ได้เลยค่ะ ตอบลงไปด้านล่างเลยค่ะ อ่า ว่าสัตว์ชนิดไหนหอยทากเต่าหรือหมูป่าคะที่วิ่งได้ไวที่สุด ไหนเอ่ยเรียบร้อยหรือยังคะ แล้วอย่าลืมบอกด้วยว่าทำไมนักเรียนถึงคิดว่าหอยทากเต่าหรือหมูป่าที่นักเรียนเลือกเนี่ย วิ่งได้ไวที่สุดค่ะ หรือเป็นผู้ชนะคะ อ่าเรียบร้อยหรือยังคะไหนดูคำตอบซิว่า ครูตุ่มตอบถูกหรือเปล่า อ่า ครูตุ่มคิดว่าเป็นหมูป่าเหตุผลของ คำตอบก็คือ ที่เป็นหลักฐานที่ชัดมากก็คือขายาวแล้วก็วิ่งเร็วค่ะ นะคะครูตุ่มดูที่ลักษณะการเคลื่อนที่ก็เลยตอบว่าหมูป่าเป็นสัตว์ ที่ วิ่งได้ไวที่สุดใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆสามารถ นะคะ นำคำตอบของตัวเองนะคะมาเปรียบเทียบกับคำตอบของเพื่อนได้นะคะ และคิดว่าคำตอบของเพื่อนตรงกับเราไหมถ้าไม่ตรงคำตอบของเพื่อนคือ อะไรและคำตอบของเพื่อนที่น่าเชื่อถือเนี่ย น่าจะเป็น สัตว์ชนิดไหนและเพราะอะไรให้เด็กๆบันทึกคำตอบได้เลยนะคะ อ่าเด็กๆมาดูนะคะ มาดู การวิเคราะห์นะคะเกี่ยวกับ การวิ่งโดยการวาดภาพ นะคะแทน นะเป็นการ สร้างแบบจำลองนะคะการ แข่งขัน การวิ่งแข่งขันของหมูป่าหอยทากและก็เต่านะคะ มีจุดเริ่มต้น ที่ริมน้ำเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็จุดสิ้นสุดตรงต้นไทรใหญ่กลางป่าเหมือนกันเลยแต่เส้นทางที่สัตว์ทั้งสามชนิด นะคะ ใช้วิ่ง แตกต่างกันไหมคะ ดูเส้นทางของหมูป่านะคะแต่หมูป่ามีแวะพักด้วยนะคะหอยทากก็ไปเรื่อยๆค่ะตรงเส้นเดียวกับหมูป่าเลยแต่เต่าเลาะไปตามแม่น้ำนะคะ นี่เป็นเส้นทางนะคะ มาถึงตอนท้ายแล้วนะคะ มาสรุปหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์กันนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ สรุปได้ว่า คำตอบที่น่าเชื่อถือจะต้องมีหลักฐานซึ่งเป็นสิ่งที่นำมาสนับสนุนคำตอบนะคะ โดยหลักฐาน ที่ได้เนี่ย นะจะได้มาจากการวิเคราะห์ข้อมูลที่รวบรวมได้นะคะจากนั้น จึงสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจนะคะและถ้าคำถามมีคำตอบมากกว่าหนึ่งคำตอบ การตัดสินใจว่าคำตอบใดน่าเชื่อถือที่สุดจะขึ้นอยู่กับหลักฐานแล้วก็การสื่อสารนะคะเพื่อคำตอบนั้นอย่างเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะซึ่งความรู้หรือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้จากการนำเอาคำตอบที่มีหลักฐานมาสนับสนุนแล้วก็นำมาอธิบายสื่อสารอย่างเป็นเหตุเป็นผลเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ นะคะ ฉะนั้นการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆเพื่อนำมาจัดกระทำและก็สื่อความหมายข้อมูลเนี่ย หรือแม้กระทั่งการนำมาสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซและสเปซกับเวลาหรือสร้างเป็นแบบจำลองเพื่อใช้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเป็นการใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะเพื่อสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์จึงทำให้ค้นหาหรือค้นพบคำตอบที่น่าเชื่อถือ เราเนี่ยจะใช้ทักษะดังกล่าวที่ครูตุ่มกล่าวมาตะกี้นะคะเพื่อสืบเสาะหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้ต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับการเรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้ก็ได้ เป็นวันสุดท้ายแล้วสำหรับการเรียนเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ครูตุ่มฝากการบ้านนะคะตอบคำถามฉันรู้อะไรบ้างในหน้า สามสิบสอง สามสิบสาม นะคะครูตุ่มฝากตอบคำถามนะคะและเดี๋ยว เราจะมา เฉลยกันนะคะในคราวต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ครูตุ่มขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูตุ่มด้วยนะคะสวัสดีค่ะ